ตอนนี้เรามาพูดกันถึงตอนกลับ ตอนกลับนี่รู้สึกว่าโชเฟอร์เก่งมาก พาเดินทางลัดมันได้อย่างคล่องแคล่ว เราสนุกสนานกันมาในระหว่างทางแต่สิ่งที่น่าวิตกกังวลก็คือรถคันเดิม เจ้าโฟกคันเก่าที่นำเราเดินทางไปนั้นมันจะทรยศตอนไหนบ้างก็ไม่ทราบ หรือว่ามันจะเป็นอะไรบ้างจะเสียหายตอนไหนอันนี้รู้ไม่ได้ บุคคลที่วิตกมากก็คือคุณหมอวิวันคำนวณกิจ เพราะเป็นเจ้าของด้วย พวกเราเป็นแต่ผู้อาศัย ความหนักใจมันก็ไม่มี แต่ว่าโชคดีอีกนิด ที่พระท่านเตือนไว้ซะก่อนคือสังหรณ์ใจแต่เราไม่ได้ถาม <coughs> นี่มันเป็นจริยาที่ไม่ดี <coughs> มันไม่ได้ถามกันว่าเสียก่อนถ้าถามท่านไว้ท่านก็จะได้บอกว่ารถคันนั้นมันไม่ดีเอาไปไม่ได้จะเกิดความเสียหายในระหว่างทาง จะได้แนะนำท่านเจ้าของว่าไม่ควรเอาไป นี่ข้อบกพร่องอันนี้อาตมาพูดเดียวเป็นที่พูดที่น่าถูกตำหนิมากที่สุด <coughs> ความจริงน่าจะตรวจความบกพร่อง <coughs> หรือว่าความเรียบร้อยให้ดีไปกว่านั้น และเรื่องของคนในบรรดาท่านพุทธบริษัทที่มันจะไม่เผลอไม่มีคนที่ไม่เผลอก็มีพระพุทธเจ้าองค์เดียว เพราะนั้นว่าเรื่องนี้มันก็ขอผ่านกันไป กลับมาถึงบ้าน เราก็พักนอนกันแบบสบาย <coughs> คนที่ไม่ค่อยสบายก็คือหมอวิวัน คงไม่สบายใจ แล้วก็ต้องจ่ายทรัพย์เพราะปรากฏว่ารถจะต้องยกเครื่องขึ้นมาใหม่ เรียกว่าต้องถอดเครื่องขึ้นมาทำกัน มันป่วยมากเกินไป ตามทางสันนิษฐานก็บอกว่าเติมหัวเชื้อเชื้อน้ำมันเครื่องผิดระเบียบ แต่ความจริงมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้ ถ้าจะว่ากันไปจริงๆก็ก็ต้องพูดว่ามันเป็นกาลเวลาที่เครื่องมันจะต้องเป็นอย่างนั้น อย่างนี้ก็ต้องถือว่าเป็นกฎของกรรมของพวกเราเป็นสำคัญ หรือว่าจะเป็นการสะเดาะเคราะห์คือเหตุใหญ่ข้างหน้าอาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้ แต่สิ่งที่น่าปลื้มใจก็คือที่ว่าพวกเราไปกันด้วยธรรมสามัคคี แต่สำหรับวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้สมาชิกของเราบกพร่องไปซะ ไอ้คำว่าบกพร่องหมายความอาการคลื่นเคลงมันน้อยไป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคุณหญิงสมสมู ปรากฏว่าแกคอเคล็ด คอเจ็บไปพูดไม่ออก ถ้าคนนี้สบายสบายดีแล้วก็หายเหงา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะแกเก่งทั้งเดินเก่งทั้งกินเก่งทั้งคุยเก่งทุกอย่าง ในด้านสมรรถภาพเก่งจริงๆความเฉียบแหลมฉลาดก็เก่ง คุยก็เก่งแกเคยคุยเอาเสียงแข่งกับเสียงเครื่องบินมาแล้วจากหาดใหญ่ยันกรุงเทพ เสียงเบาไปนิดหนึ่งอีตอนกินอาหารเท่านั้นเอง เนี่ยเอาคนเก่งลงเงียบไปวันนั้นก็เลยเหงาไปหน่อย เป็นนั้นว่าเหตุการณ์ทั้งหลายเราอื่นเลิกกันไป เดี๋ยวนี้เรามานั่งวินิจฉัยกันดีกว่า ว่าทำไมการไปบำเพ็ญกุศลของเราคราวนี้มันจึงพลาดไปด้วยกันทั้งหมด ทั้งสองจุดนี้เอาดีไม่ได้สักจุดนะ จุดแรกก็คือ จุดแห่งวัดสนามชัยหรือสนามจันทร์ระยอง นั่นเขาตั้งใจเนื่องในการเจริญพระกรรมฐานเตรียมการขึ้นพระกรรมฐานกันมาเยอะ น่าจะไปให้ทัน แต่เราก็ไปซะจนไม่ทัน ตรงนี้มันน่าตำหนิใคร น่าตำหนิรถหรือว่าตำหน้าตำหนิคนบังคับรถหรือว่าตำหน้าตำหนิคนนั่งไป อันนี้เมื่อสรุปแล้วไม่น่าตำหนิใครเลยทุกอย่างมันเป็นไปตามกฎธรรมดา แล้วสิ่งที่น่าตำหนิอีกอย่างหนึ่งที่คนตำหนิมากก็คือกาลเวลา ที่กาลเวลาไม่คอยเราถ้านาฬิกาทุกเรือนหยุดกันให้หมด ในพระอาทิตย์ไม่เดินไปตามปกติเราก็ไปทัน แต่นี่นาฬิกาทุกเรือนไม่ยอมหยุดพระอาทิตย์ก็ไม่ยอมหยุดเราก็เลยไปไม่ทัน แต่ส่วนที่คิดว่าที่จะไปไม่ทันก็หนึ่งอาจจะเป็นกฎของกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งสำหรับพวกเราก็ได้ที่จะต้องยับยั้งไปไม่ทันการทอดกฐินคราวนี้ และประการที่สองที่คิดมากที่สุดนั่นก็คือการสมาทานพระกรรมฐานต่อหน้าสาธารณชน ซึ่งคนส่วนใหญ่ในเวลานั้นก็หนึ่งต้องการอยากจะเห็นโต้โผใหญ่ คนให้พระกรรมฐานนี่ตามกำลังใจที่คิดอยากจะดู ประการที่สองอยากจะดูเขาสมาทานพระกรรมฐาน ประการที่สามลองสมาทานดู นี่กำลังใจของคนประเภทนี้มีเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนคนที่ไปในที่นั้น เหตุนี้เองจึงเป็นเหตุให้คุณหมอวิวันต้องเสียเงินเป็นกรณีพิเศษ อันนี้ก็ต้องขออภัย คุณหมอวิวัน แทนท่านผู้รักองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์คือเทวดาและพรหม ที่ต้องยับยั้งการเดินทางของเราให้ไปไม่ทัน เพราะว่าถ้าไปทันแล้วจะปรากฏว่าศาสนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วอาจจะถูกเหยียดหยามไปอีกมาก ในรายการหนึ่งคนที่มีจิตอกุศล ไหนๆวันนั้นเข้ามาทำบุญทำทานกันในด้านการทอดกฐินมันก็เป็นปัจจัยแห่งกามาวจรสวรรค์ และการทอดกฐินนี่มีอานิสงส์ใหญ่มากองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่าจะต้องการเป็นพระพุทธเจ้าก็เป็นได้ เป็นอากาสาวกก็เป็นได้ แต่ถ้าหากว่าถ้ากำลังใจของเขาต้องมาเสียในการหมิ่นเหม่ต่อพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านปรมัตถปฏิบัติ ความดีของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่สะสมวันนั้นจะไม่เกิดผลเลย เกิดเหมือนกันแต่ไม่เกิดไม่ทัน ไม่ทันกับความหนักของผลที่พึงได้รับ ไอ้ความหนักของผลที่พึงได้รับนี่ก็คือความหนักของจิตที่เป็นอกุศล ไปปรามาสเอาคุณของพระรัตนตรัยเข้า ตอนนี้ที่มันลบล้างอะไรต่ออะไรทั้งหมดทุกอย่าง แต่ว่าไอ้เหตุทั้งหลายเหล่านี้ก็มายับยั้งเอาคุณหมอวิวันเขาโดยต้องจ่ายเงินมากเป็นพิเศษ แต่ถึงกระนั้นก็ดีในฐานะที่ท่านมีความเคารพในศาสนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ ให้ยวดยานพาหนะคงจะบันดาลให้ท่านมีความสุขในวันหน้าเป็นเครื่องตอบแทนกัน เพื่อมีความสุขปลอดภัยภยันตรายทั้งหลายที่จะพึงมีในวันหน้า คงจะหลีกเล้นไปได้จากอำนาจกฎของความดีคือต้องเสียเงินมากให้หยุดยานพาหนะในคราวนี้ นี่เรามาคุยกันเรื่องการถวายกฐิน สำหรับวัดสนามนี่ถ้าพวกเราไปไม่ทันแค่พวกเดียว ความดีของบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จะไม่เสื่อม มันเป็นการดีแล้วที่เราไปไม่ถึงเป็นการสงเคราะห์บรรดาท่านพุทธบริษัทที่มีความรู้เท่าไม่ถึงการ เพื่อการทอดกฐินการทอดผ้าป่าในเวลานี้เขาไปกันสองแบบ แบบที่หนึ่งก็ไปไปด้วยนักบุญแท้ๆมุ่งไปเนื่องในการบำเพ็ญกุศล แต่ว่าแบบที่สองนี่เป็นแบบพิเศษคือมุ่งไปเที่ยวมากกว่าไปทำบุญ แต่ต้องแถมอีกแบบ แบบท้ายจัดว่าเป็นแบบพิเศษก็คือนั่งกินเหล้ากันสบายในระหว่างไปแล้วมา เป็นอันว่าการเดินทางไปทำบุญทอดกฐินผ้าป่าเนี่ยเปล่าตั้งใจไปกินเหล้ากันมันสนุกสนานดีเพราะได้กินเหล้านอกบ้าน คนที่มีลูกมีเต้าโตแล้ว อาจจะไปเกี่ยวสาวคราวลูกก็ได้เพราะออกจากบ้านไปแล้ว เป็นอิสระ นี่ไอ้ความดีในการไปทอดกฐินผ้าป่าตามในเวลาเทศกาลมันมีอยู่สามประเภท ฉะนั้นในวันนั้นที่เราไป มีคนที่เขามีความเคารพในพระรัตนตรัยจริงๆก็มีแต่คัดตัวได้ อย่างที่เราเห็น แบ่งคนออกเป็นสามจุดจุดหนึ่งเมื่อเข้าไปถึงแล้ว ถามเรื่องพยากรณ์เรื่องผัว ค่อยดูว่าทำไมมันถึงเดือดร้อนนักแล้วไม่อันนี้ไปถามผิดเข้าของผิดห้าง หรือว่าซื้อของผิดบริษัทไปถามว่าพระเข้าเรื่องผัวผัวไม่เมียก็จะรู้ได้ยังไง พระไม่มีอาชีพมีผัวมีเมียกัน ดูนี่หนึ่งในจุดนั้นที่พกกันเข้าแทนจะถามคุยเรื่องบุญเรื่องกุศล กลับเอาเรื่องปรำปราที่คิดอะไรแก้ไขอะไรไม่ได้เนี่ยขึ้นมาถามพระ ในวันนั้นถ้าเราไปสมาทานไปกรรมฐานคนพวกนี้จะได้อะไร จะมีอะไรเป็นสัญลักษณ์ จะได้มาเป็นบุญดีไม่ดีแกก็จะไปคว้าบาปเข้า เพราะแกจับผิดไปซะแล้วนี่มีความมุ่งหมายผิด ในรายการที่สองเราจะเห็นคนอีกกลุ่มหนึ่งเวลาคุยกันเรื่องพระกรรมฐาน การปฏิบัติเนี่ยต้องอาศัยความเข้าใจเป็นสำคัญ ไม่ใช่อึกอักก็นั่งหลับตากันปี แต่ว่าในระยะที่เราคุยกันก็ลุงน้ำพันและท่านนายอำเภอ แต่ว่าผู้อีกกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งนั้นบอกว่ารีบสมาทานพระกรรมฐานเถอะ นี่จุดนี้ถึงแม้จิตจิตจะมุ่งเป็นบุญเป็นกุศลก็ตามทีแต่ว่ายังก้าวผิดทาง การเจริญพระกรรมฐานถ้ามีความเข้าใจแล้วประเดี๋ยวก็ถึงไหนถึงไหนมันเป็นของไม่ยาก อยากจะได้ฌานสมาบัติมันก็เดี๋ยวเดียว หรือว่าอยากจะเป็นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์มันก็เดี๋ยวเดียวเท่านั้นถ้าเรามีความเข้าใจ ไม่มีอะไรยากเราอ่านพระสูตรว่าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าสอนคนนั้นสอนคนนี้ประเดี๋ยวเดียวก็เป็นพระอริยเจ้า ที่เขาเป็นกันได้ก็เพราะอาศัยความเข้าใจเป็นสำคัญ ถ้าลงไม่เข้าใจที่อย่างเดียวทำไปยันตายมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์มีแต่โทษ โทษตรงไหนนะเสียเวลานอนเสียเวลากินเสียเวลาทำการงาน ดีไม่ดีก็เกิดความรำคาญปรามาสพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยหมดดีกันไปเลย นี่วันนั้นเราการไปทอดกฐินกันเราไปทันหรือไม่ทันแต่เจตนาของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่ไปในการทอดกฐิน ตั้งใจไปทำบุญกันจริงๆมันได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ผิด ทันหรือไม่ทันไม่สำคัญ กฐินคราวนั้นก็กฐินเนื่องโดยวิหารทาน มันก็เป็นของไม่ยากเราได้บุญทั้งการถวายกฐินได้บุญทั้งในการด้านถวายวิหารทาน เพราะว่ากฐินเป็นสังฆทานเราก็มีของไปถวายพระ เป็นประเภทสังฆทานเราได้อยู่แล้ว สตังค์ของพวกเราท่านจะไปทำการก่อสร้างนี่มันก็เป็นวิหารทานสบายสบาย เรียกว่าสบายได้ สบายใจอย่างมาก นี่เป็นอันว่าเราได้ในผลของกฐินเป็นยังไง ผลการของกฐินนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์กล่าวว่าบุคคลใดทอดกฐินคราวหนึ่ง โดยเจตนาที่ตั้งใจจริง นี่ถ้าไม่ได้พูดเป็นเรื่องวิหารทานเช่นด้วย ท่านบอกว่าปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้าก็เป็นได้ อย่างท่าน ท่านเองสมัยนั้นเป็นคนจนมากเป็นคนเป็นทาสรับใช้เขาไอ้เสื้อกางเกงขา ขาแขนยาวไม่เท่ากัน <coughs> จนขนาดนั้นผ้าก็ผุจะแสนผุ เอาผ้าไปแลกกับร้านค้าเขาถามว่าไอ้ผ้านี่มันแลกอะไรได้บ้างเขาให้ได้มากลุ่มหนึ่งเข็มมันเล่มหนึ่ง เขาบอกว่าเสื้อกับผ้าของท่านเนี่ยราคามันไม่เท่ากันได้กลุ่มเข็มเล่มราคามันต่ำกว่าแต่ว่าเราให้ เพราะท่านตั้งใจจะไปทำบุญ นี่มันเป็นอย่างนี้ เป็นอันว่าการทอดกฐินคราวนั้น ของท่านเต็มไปด้วยความเป็นแสนยากแต่ว่าเมื่อทอดกฐินแล้วท่านเข้าไปปรารถนากับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิญาณตน ว่าขอผลนี้จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาล พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระปทุมุตตระ ยังได้ทรงพยากรณ์ว่าต่อแต่นี้ไปอีกเก้าสิบเอ็ดกัปเธอจะได้เป็นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระสมณะโคดม นี่บุญของการทอดกฐินต้องการเป็นพระพุทธเจ้าก็ได้ เมื่อเราต้องการเป็นพระพุทธเจ้าได้แล้วเราต้องการใหญ่ได้ต้องการเล็กกว่านั้นมันก็ได้ คือต้องการเป็นอัครสาวกก็ต้องการเป็นมหาสาวกก็ต้องการเป็นพระอรหันต์มันก็ได้แน่นอน นี่การทอดกฐินถ้าถวายกฐินด้วยดีแล้วก็อานิสงส์มันมีอย่างนี้ แต่ถ้าหากถวายกฐินด้วยกินเหล้าไปด้วยเลี้ยงเหล้ากันด้วยแล้วไม่ต้องพูดแล้ววันนั้น ถวายแล้วอานิสงส์ใหญ่ได้รับทันทีตายไปนรก สบายแหง ไม่ต้องห่วงเมื่อบาปเข้าถึงใจบุญมันเข้าไม่ได้ไอ้สองคนนี่มันไม่ถูกกัน เจ้าบาปกับบุญนี่มันไม่ถูกกันมานานแล้ว ถ้าบาปเข้าไปก่อนบุญเข้าไม่ได้ ถ้าบุญเข้าไปก่อนบาปเข้าไม่ได้รับรอง รับรองว่าเข้าไม่ได้แง่แง่ เพราะอารมณ์ของใจมันรับสภาพได้อย่างเดียว เวลาเราเกลียดเราก็ไม่มีรัก เวลาเรารักคนที่เรารักหาเสียไม่ได้อีก เกลียดดีไม่ได้ เพราะอะไรเพราะอารมณ์ใจของเรามันรับอารมณ์ได้อย่างเดียว ตอนนี้ขณะที่เราเข้าไปทำบุญทอดกฐินเรากินเหล้ากัน กินเหล้าเมาสุรา แล้วก็จะมีประโยชน์อะไรละบรรดาท่านพุทธบริษัท สุราเข้าปากบุญมันก็เข้าไม่ได้แล้ว นี่นอกจากนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวว่าถ้าตายไปแล้วถ้ายังไม่ไปนิพพาน ยังไม่เป็นอรหันต์ยังไม่เป็นพระพุทธเจ้ายังไม่เป็นอัครสาวกหรือมหาสาวก คือยังไม่ถึงอรหัตผล ท่านบอกว่าทอดกฐินคราวเดียวตายจากความเป็นคนเกิดเป็นทาเทวดาห้าร้อยชาติ หมายถึงว่าเป็นเทวดาแล้วพอหมดอายุตายปั๊บเกิดปั๊บแค่แค่พริบตาเดียวปรากฏเป็นภาพเดิม อย่าแบบนั้นนะห้าร้อยวาระ พ้นจากความเป็นเทวดาแล้วมาเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชอีกห้าร้อยครั้ง หมายความว่าตายจากพระเจ้าจักรพรรดิแล้วก็ต้องกลับไปเกิดเป็นนั่งจ๋อคอยเป็นเทวดาอยู่ที่เป็นเทวดาคอยเป็นจักรพรรดิ เมื่อจังหวะมีก็โดดป๋อมลงมาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ มีอำนาจปกครองโลกเหาะเหินในอากาศได้ มีฤทธิ์มากปกครองโลกโดยธรรม ห้าร้อยวาระ หมดบุญจากความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิแล้วก็เป็นพระมหากษัตริย์อีกห้าร้อยวาระ พ้นจากเป็นมหากษัตริย์แล้วก็เป็นมหาเศรษฐีห้าร้อยวาระ พ้นจากมหาเศรษฐีก็มาเป็นอนุเศรษฐีอีกห้าร้อยวาระ แล้วก็มาเป็นคหบดีห้าร้อยวาระ ตามที่พูดมานี้พูดตามที่หลวงพ่อปานท่านเทศจำได้ ท่านไปทอดกฐินวัดเจ้าแปด ตอนนั้นที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านเป็นเจ้าภาพ นำพุทธบริษัทไปเทศได้ไปทอดแล้วท่านก็เทศ อาตมาไปด้วยแล้วขโมยมาทั้งกัน <coughs> ฟังเทศไม่ฟังเปล่าขโมยเทศมาหมดกันเอาหมดเลยไม่เหลือ แม้แต่ถ้อยคำที่ท่านเทศก็เก็บมาเรียบ ไม่ใช่จำมาแต่ใจความเท่านั้นเก็บหมดใครเทศดีๆพูดดีๆประโยคยาวขนาดไหนก็ตามเก็บไม่เหลือ เอาสมองเป็นกระดาษเป็นสมุดบันทึกไป หากินแบบนี้มานานนี่ยังดีนะ ดีไม่ดีเวลาไปเทศดันไปขโมยเพลงตับเข้ามานี่ ความจริงไม่ได้ตั้งใจขโมยไอ้เจ้าพิพาทวงนั้น มันไม่รู้ไปหาตับอะไรมาเล่น ไม่เคยได้ฟัง ฟังคราวนั้นคราวเดียวจนทั้งมาบัดนี้ก็ไม่เคยมีใครทำเพลงตับนั้นให้ฟังอีก <coughs> ทราบว่ามันคิดแต่งของมันกันเอง เก่งมาก แล้วก็ประกอบเพลงที่ศึกษามาเพลงไทย ใช้เพลงทั้งหมดประมาณสี่สิบแปดเพลง ตับตับเดียวแต่ความจริงตับยาวๆนี่ก็มีเพลงมากบางตับก็อาจจะเกือบร้อยเพลงก็ได้ แต่ก็ให้เพลงได้ดีมากไพเราะเพราะพริ้งมีการตื่นเต้นมีการหวานเย็น หอยโหยหวน รู้สึกว่าสลับกันได้ได้ดีเป็นตับที่น่าฟัง ตอน ตอนเช้าเวลาฉันข้าวแกบรรเลงครั้งหนึ่งก็ไม่ได้ตั้งใจจะจำเอาเข้าไปครึ่งตับ พอตอนกลางคืนแกทำอีกทีโนดสมดตับเลย ไม่ได้ตั้งใจ แต่ล่อสมดเลย พอกลับมาถึงวัดก็เรียกลูกศิษย์มาไอ้เจ้านั่นมันเก่งแต่นาด เลยเป็นนักจำเก่งก็บอกมันบอกเออไปเทศคราวนี้ เขาไม่ได้ตั้งใจขโมยเขาหรอกวะ แต่มันติดหูเข้ามามันติดใจมาแกก็ลอกเอาไปที่ แต่ให้เขาจดเนื้อร้อง แล้วก็เลยให้ให้เขาจดให้เขาบอกแล้วก็บอกเพลงเขาว่าเนื้อร้องตอนนี้เขาใช้เพลงอะไร แล้วก็มีเดี่ยวอะไรแทรก <coughs> ตับนั้นมีเดี่ยวแทรกด้วยรู้สึกว่าเจ้านั่นนำไปใช้มีประโยชน์มาก เป็นที่พอใจของบุคคลผู้ฟัง นี่นิสัยขโมยมันมีมาแล้วอย่างนี้ ก็เลยหลวงพ่อปานท่านเทศชอบใจก็ขโมยมากินซะฉิบ ในมุมหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดสนาม ถ้าเราไปทอดกฐินกันอานิสงส์ก็จะเป็นแบบนี้เพราะว่าท่านผู้นำท่านเป็นผู้ดีเป็นพระดี เป็นพระที่มีจริยาวัดน่ารักถูกต้องตามพระธรรมวินัย ปีสายหนึ่งที่เราไปแล้วก็เข้าไม่ได้นั่นก็คือวัดหนองไทร ราชบำรุง หาวัดก็ไม่พบทำไมจึงไม่พบมันพบไม่ได้หรอกที่นั่นเขาเลี้ยงน้ำขาวเลี้ยงเหล้ากัน ยังไงยังไงมันก็ไม่พบการเดินทางไปวันนั้นจึงใจสบายพบแล้วไม่พบก็ช่างมันมีอารมณ์แปลกๆรู้สึกว่านั่งตากอากาศเล่นสบายๆไอ้เรื่องวัดที่จะเข้าไปถึงแล้วไม่ถึงไม่เคยคำนึงถึงก็ไม่รู้สึกกระชุ่มอะไรเลยสบายใจจริงๆไม่มีกังวล ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะมองดูไปแล้วว่าวัดนั้นหากุศลยากเต็มที เพราะว่าพวกเราไปหาของดีต้องการจะไปขุดทองกัน แต่บ่อนั้นมันเป็นบ่ออุจจาระเนี่ยมันจะแวะเข้าไปได้ยังไง เทวดาที่เคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรท่านก็กีดกันเขาไว้เสีย ไม่เขาไม่ยอมให้เข้าไปเพราะว่าถ้าขืนเข้าไปแล้วจิตใจของบุคคลในนั้นจะกลายเป็นบาป เพราะอะไรเพราะว่าไอ้เขาเดินทางหนึ่งเราเดินทางหนึ่ง ถ้าเขากินเหล้าเรากินน้ำหวานมันก็ทะเลาะกันเท่านั้น มันก็ลงโบสถ์กันไม่ได้ นี่ในคณะพวกเราที่เข้าไปทั้งหมดแม้แต่ท่านเจ้ากรมเองท่านก็ไม่ดื่มสุราเมรัย ท่านมีใจเป็นนักบุญอยู่แล้วนอกจากนั้นก็เป็นผู้หญิงแล้วก็มีพระ ก็ไม่มีใครนิยมเรื่องบาปอกุศลทุกคนมุ่งพระนิพพาน ในเจตนาที่ตั้งเพื่อพระนิพพานเนี่ยเทวดาและพรหมท่านอารักขาคอยอภิบาล ถ้าไม่เป็นเหตุเกินวิสัยของท่านจริงๆแล้วท่านจะไม่ยอมให้มีอันตราย ในการเดินทางคราวนั้นจึงแวะเข้าไปไม่ได้จากวัดนั้น แวะขึ้นไปเข้าไปแล้วก็ภัยใหญ่มันจะเกิดกับบุคคลผู้อยู่ในนั้น อันดับแรกเขาก็มีไฟเขากองหนึ่งแล้ว คือว่าสุราคิกหรือเมรัยคิก ไอ้คินี่ครับแปลว่าไฟ ไฟคือสุราและเมรัย เมื่อเวลาจะทอดกฐินต่อหน้าพระเขาก็ดื่มกันในกลางศาลานี่เข้าไปได้ยังไงล่ะ ในการทอดกฐินการทอดผ้าป่าเขานั้น ก็คิดว่าของไปเป็นกับแก้มสุราและเมรัยเขาแล้วกัน แต่ถ้าหากว่าของที่เรานำเข้าไปเขาสร้างเป็นวิหารทานเราไม่เห็นใจไม่สะดุดเหตุเหล่านั้นเวลาเราให้จิตประกอบไปด้วยกุศล อันอย่างนี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนที่ร่วมกันมอบเงินเข้าไปได้สิทธิสมบูรณ์ ได้สมบูรณ์แบบเพราะจิตเราไม่สะดุดจึงไม่ข้าม เมื่อเข้าไปได้แล้วก็น่าจะข้ามไประยะทางอีกหนึ่งกิโลเราเดินเข้าไปได้แต่ที่ไม่ไปก็เพราะอาศัยเหตุนี้เป็นสำคัญ นี่เป็นอันว่าขอให้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ทราบถึงกฎแห่งความเป็นจริง ว่าที่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงตั้งการต้องการทำบุญทำกุศล ไอ้บุญกุศลที่มันจะได้กับเรานะมันต้องได้แบบนี้ ไม่ใช่ว่าได้ประเภททรงเดชทำยังไงยังไงมันก็เป็นบุญอย่างที่เขาบอกว่าเขาไปทอดกฐินกันจ้า เต้าสุราเมรัยกินเข้าไปในรถกินไปแล้วก็กินมาเมากันแหงแบบนี้มันไม่ได้บุญมันมันได้บาป บาปนั้นได้กันแน่เพราะบาปไปตั้งแต่เริ่มเดินทางจะเอาบุญที่ไหน เราท่านผู้ฟังทั้งหลาย ฟังกันมามากความจริงเรื่องมันก็นิดเดียวตาตรงนี้หลวงตานี่มันพูดมากไป หมดเทปไปสามตลับ นี่คุณหมีนี่ให้เทปมากี่ตลับก็ไม่รู้ ดีไม่ดีก็โกงเข้าไปใช้อื่นซะมั่งแล้ววทา จำไม่ได้นะ จำไม่ได้ว่าดูจะให้มาห้าตลับ แต่เรื่องห้าตลับนี่มันคงจะได้ไปครบหรือไม่ครบก็ไม่รู้หรือว่าให้มากว่านั้นก็ไม่รู้จำไม่ได้ ส่วนของคุณหมอวิวันก็เหมือนกันให้มากี่ชุดก็ไม่ทราบ ไปล่ออะไรซะบ้างแล้วก็ไม่รู้นี่มันหมดแค่นี้แล้วนี่คงจะไปจิ้มอื่นซะบ้างแล้ว เอาเป็นอันว่าของอันใดถ้าขาดปริมาณไปก็ถือว่าพระขโมย แต่ขโมยนี่แจ้งให้ทราบก่อนว่าไม่ได้ตั้งใจขโมยคงจะไปอัดอะไรซะหมดก็ไม่รู้ เมื่อเป็นมาว่าปรากฏว่าของคุณหมี คิดว่าอยู่อีกสองม้วนก็แล้วกัน ถ้ามันเหลือเกินไปกว่านั้นก็ขออภัยด้วยนะไม่ได้ตั้งใจขโมยจำไม่ได้ และของคุณหมอวิวันก็เหมือนกันน่ากลัวมันยกล้อกันแค่นี้ มองไปดูแล้วมันไม่มีนี่ไม่รู้เอาไปบันทึกอะไรซะหมด เป็นนั้นว่าท่านเจ้าของคงได้กลับไปไม่ครบแต่ท่านเจ้าของเคยบอกว่าซื้อมาถวายแต่เทปมันกลับไปทุกที ที่คราวนี้เอาละไม่เป็นไรสมเจตนาเพราะอะไรเพราะได้เทปกลับไปไม่ครบ เอามาจึงไปถึงเวลาจะหมดเทปแล้วก็จบกันสักทีนี่แหมคุยกันมานานนักนี่ ยืดยาดโยเยนี่หลวงตานี่ไม่เป็นเรื่อง ในที่สุดนี้ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทั้งหมดจงประสบแต่ความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล ถ้าหากว่าท่านทั้งหลายประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี